ปักเบ็ดเหยื่อกระปูนะครับฤดูกาลใส่เบ็ดเหยื่อปูมาฮอดแล้วเนาะที่การใส่เฮาก็จะแตกต่างจากพื้นที่อื่นๆแน่มันจะเป็นกระดองปูล่ะนี่สีไม้งามคักเลยครับแต่ว่าจะเขาบ่ดีปานนั้นดอกโอ้ยอยู่อยู่ โอ้ โอ้ ไงล่ะเออเอา เชียงใส่กันรถนี่ ปลาบ่ อืมงามอยู่มันดิ้นจนเมื่อยแล้วโอ้โห โอ้ สวัสดีครับผมเต้ยจากช่องบ้านนอกครับ มื้อนี้พามาหาปักเบ็ด เหยื่อกระปูนะครับฤดูกาลใส่เบ็ดเหยื่อปูมาฮอดแล้วเนาะ อากาศเย็นมาหมอกหนาๆในช่วงเช้า ปลาง่อมขอบฝั่งนี่มันก็จะเริ่มกินเหยื่อปูนะครับ มันจะมาอาบแดดแน่ละอยู่น้ำหมน้ำเงาแถวขอบ ขอบปลานะครับเฮาก็จะเอาเหยื่อปูนี่ละ มาปักเบ็ด ตามริมฝั่ง วิธีการใส่เฮาก็จะแตกต่างจากพื้นที่อื่นๆแน่เฮาจะใส่ให้ปูไต่ตามพื้น ต้องกวาดพื้นออกจักหน่อยนะครับให้ปูมันได้ ได้มีหม่องไต่ตามพื้นอย่าให้มันปีนขึ้นมาน้ำหญ้า วิธีนี้ปูจะบ่ตาย นะครับ ถ้าให้มันลอยผิวน้ำก็ได้คือกันนะครับแต่ว่าเฮา บ่ค่อยใช้วิธีนั้นปานใด เพราะว่ามันมี ประเด็นหลายอย่างเนาะเฮ็ดให้ปูตายได้ครับถ้ามันลอยผิวน้ำอาจจะมีปลาน้อย กินมันแหน่ หรืออาจจะน้ำบกหนีจากมันก็ตายได้คือกันเนาะ แต่ว่าถ้ามันไต่พื้นจั่งซี้อยู่ได้หลายมื้อเดะคันปลาบ่กิน ก็บ่ตายนะครับหากลับมาน้ำพอนะได้ไหมครับ อันนี้เหยื่อแรกเฮา โชคๆมันๆครับ เกี่ยวข้างปูนะครับ มันจะเป็นกระดองปูนั่นล่ะนี่ ปูก็จะบ่ตายแต่ปลาบ่กินเฮาก็ปล่อยได้ครับ ทางนี้ก็ไกลจากบ้านเฮาประมาณ กิโลนึงนี่แหละนะครับเป็นห้วยสายน้อย ไหลไปหาแม่น้ำสงครามคือกันละเนาะ มันจะไหลไปใต้ตีหน้าเฮาล่ะครับแต่ว่ามันสูงจากตีหน้าเฮามันจะมีฝายกันอยู่ครับทางนี้ ก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่ผมมาหว่านแหทุกๆปีแหละในช่วงที่น้ำบกลงใหม่ๆนี่ปลาขาวสิหลายนะครับ เดี๋ยวปีนี้ก็จะออกมาล่าคือเก่าละเนาะถ้าให้น้ำมันบกลงคักกว่านี้ก่อนให้มันบิดปลาจังซี่ก่อนเนาะบ่ได้เบิ่งปลาบ่อนครับน้ำก็จะท่วมหัวพอดีนี่แหละบ่เลิกปานใดเนาะพอดีมุด <laughs> พอดีมุดเลยน้ำนะ ช่วงที่น้ำบกลงใหม่ๆสิตามขอบฝั่งห้วยมันจะแปนนะครับหญ้ามันสิตาย ก็สิเหลือแต่ กิ่งไม้ต้นไม้ เก่าๆเนาะที่อยู่ตามพื้นครับเราก็หักออก ขอแค่มันบ่ขึ้นมาโขก ปลามันก็หากินได้คือเก่าแหละครับเนาะ นี่ให้มันไต่อยู่จั่งซี้เลย ช่วงนี้ปลามันก็ ลงห้วยเบิดแล้วล่ะแต่ว่ามันโตบ่ใหญ่เด้ครับ มันเป็นปลาใหม่เนาะโตมันกำลังงามๆนี่แหละ ก็จะมีปลาใหญ่แทรกมาอยู่นะก็แล้วแต่ว่ามันจะเห็นเหยื่อจะกินเหยื่อบ่ ไม้จั่งซี้ไม้งามคักเลยครับนี่แต่ว่าจะเข้ายากแหน่นิดนึง เป็น โล่งๆกลางน้ำเอ้ยโล่งๆ ปลามันจะอยู่ในถ้ำจั่งซี้ล่ะนี่ เข้ายากแน่ นี่ตรงปลาจะอยู่กับไตครับฟังพี่เพาะ ยามนั้นค่อยมาเบิ่งไง ปูตัวน้อยๆส่ำเล็บมือนี่แหละครับ วิธี วิธีเกี่ยวปูกะเดี๋ยวให้เบิ่งนะ เสียบไปก่อน เราเสียบใส่นี่ไปก่อนแล้วให้ปูมันฮอดพื้นก่อนนะครับจากนั้นเราค่อยเคลียร์ จับเบิ่งปูว่ามันแล่นฮอดไสดึงหญ้าดึงง่าไม้ออกอย่าให้มันไปเกาะ
อืมขึ้นข้างโคก
อย่าข้างโคกหรือถ้าเกิดมันไปลี้ใต้ใบไม้กันแล้วคือกันเด้ ใบไม้ใบใหญ่ๆที่มันจะลี้ได้เราก็ เอาออกนะครับ ให้มันเหลือแค่พื้นที่โล่งๆจักหน่อย ให้ปลามันได้เห็นเหยื่อแหละ
ว่าถึงบ่
จับพื้นอยู่แต่ว่ามันบ่ดึงตึงซื่อ
หึ
ฮอดพื้นอยู่เดะล่ะนะ โดดตามตามอยู่บนฮอกตะไซมาหลังที่ อันนี้คือผ่านจากหลังนั้นมาสองหลังนะครับกินแล้วเดี๋ยวไปเอาก่อนลองมึง เพราะว่าถ้าเกิดมันกินแล้วเราก็จะย้ายหม้อง มันอยู่บ่ล่ะพ่อ เอาคือเงียบไปแล้ว ว้าเห็นฮอดโตที่วังใดนี่ อย่าหลุดง่ายแท้เบ็ดบ่ดีปานนั้นว่ะโอ้ยอยู่อยู่ โอ้
โอ้
ลังเท้าๆนี่บ่
เอาก็โอ้ทำนี่
โอ้โหแห้งอยู่
เอ้า
เอ้าว่าแล้วว่าเรียบร้อย
อือ เออ
<laughs>
โอ้ตาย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 
หลุดง่ายแท้เบ็ด
อิหยังวะเบ็ดหึก
หลังสุดท้ายแล้วครับก็ <laughs> ใช้เวลาพอสมควรในการใส่เหยื่อปูนะเพราะว่าเราใส่ ใส่แบบ ละเอียดแหน่จักหน่อย เคลียร์พื้นที่แต่ละหม่องแต่ว่าหม่องจั่งซี้เป็นแปลนจั่งซี้ก็บ่ได้เคลียร์ยากเดะครับเสียบลงไปแล้วเบิ่งว่าปูไต่พื้นได้บ่ส่ำนั้นก็คือจบเลย เนาะช่วงนี้มันก็หลายหม่องอยู่ที่ มันแปลน น้ำมันท่วมโดน หญ้าน้ำขอบฟังก็ตายเบิดครับกลายเป็นพื้นที่เป็นแปลนแล้วปูเบิ่งปูไตครับ
ว้าย
ปูมันไตอ้อมหน้าอ้อมหลังนี่นี่แหล้วเนาะมันจะเป็นธรรมชาติครับปลามันก็จะบ่ค่อยระแวงปานใดเห็นมันก็จะกินเร็วนะครับ
แล้ว
ฮกแต่ใส่ครับเอาแล้ว อยู่บ่บุล่ะมันสวมแห้งๆนี่ ยามดูดไปก็หลังลงได้อยู่ ไปอีกแล้ววะอยู่นี่ หัวจนเปียกโอ้อยู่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  อ๋อมาอย่าให้หลุดเด้อพ่อ <laughs> ใส่ซ้ำใด โอ้พอดีงาม
ให้ยังเถอะ
อืมกินเร็วครับว่า <laughs> มันจะใส่แล้วตรงไหนได้ครับแถวนี้ มา
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าเขาได้ตัวหนึ่งอยู่ดีมันโดดขึ้นเรือไปแนวฟังแล้วปลาโดดขึ้นเรือใส่เนาะ
ก็รุ่นเดียวนี่นะ
งามงามซ้ำกันนี่แหละครับตัวหนึ่งโดดขึ้นเรือเอ้า
แม่เดียว
พอดีปนซ้ำนี่ บ่หน่อยปานใดดอก
ปวดโคน
ซ้ำเขาใส่อยู่ตามให้หน้าก็ประมาณนี้แหละ
ไม่ได้สวยว่ะ
ต้องได้ไล่เบิ่งทุกหลังเด้นี่ พอเอาขั้นขั้นนั้นเบ็ดทั้งหลังพ่อนี่เคลียร์เบิ่ง พี่ทั้งซ้ายพี่ ยกขึ้นเบิ่ง ดินดืบรถทั้งหน้า ว้าเฮ้ย ไอ้ระเบิดทางนี่โอ้บ่ได้ใส่ อยู่บ่วะ อยู่เด้อโอ้หัวเปียกอยู่หัวเปียกอยู่
กินกินเด้อ
เอาไปแล้ววะโอ้ยอยู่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  โอ้ ยามบ่ได้สิบหลังได้สองสามตัวแล้วครับ
โอ้ยตัวใหญ่อยู่ดินี่งามอยู่ถึงแห้งอยู่
ถอนเบ็ดหรือบ่ ถอนบ่ได้เฮาเก่าเรือแนบๆจักหน่อย มันหลุดง่ายครับ โอ้งามอยู่ใส่นี่ เรื่องป่า กำลังพอดีปนไหมหลายแห้งที่นี่เนาะ
ตอนนี้
ว่ามันกิน
อ๋อ
ต่อกันว่าเอ้าเกือบหลุด เป็ดหกตะกอปาก
นะ
กินสามตัวแล้วครับเป็ดสิบกว่าหลังสิบหลังนี่แหละมั้งยามมานี่ ได้มาสองตัวตัวนึงหลุดจ้อย <laughs> ฟัง
ใช่ป่ะ
ว่าตรงนั้นไม่ได้ใส่ตรงนี้เอาแล้วครับนี่
โอ้โอ้โอ้
ซ้ำกันเลยบ่
หันได้
โอ้ปลารุ่นเดียวกันปลาปีนี้ครับแต่ว่าหลายแห้งบึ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 ง <laughs> ดึง ฟังตรงข้ามกันครับกับหลังวงไหนนี่โอ้งามอยู่
โอ้
<laughs>
รุ่นเดียว
ถึงแทบจะเลี่ยงหลังเว้ย โอ้สำยามได้หล่ะนี่พายกลับมามันจินตั้งแต่หลัง ถ่ายๆเลยครับ
ปลาในส่วนนี้เป็นฝูง ปลามีฝูงหลาย รถกันปานนั้น อยู่
ดอนโอ้ดอนที่ให้ปะ ได้ปลาบ่ ว่ามันปลาแล้วนั่น
ปลายังคือบ่หมกเปียก
บ่เปียกแต่ว่ามันดิ้นเด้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 หญ้าดิ้นอยู่นั่น นั่นนั่นแม่นแม่นแม่นปลาละ
โอ้ปลาปลา
นั่นนั่นโอ้มันพัน โอ้ปลาไหม ใส่นี่ไว้อยู่นี่
ใช่เนี่ย
โอ้ใส่ซ้ำกันนี่แหละดีปน
อ่ะ
โอ้ละ ปลาไปแล้ว
จักจัก
เอ้านี่ใส่เบ็ดนะ โอ้ยพุ่นไม่เป็นอย่างว่าใส่ เดินนี่
ต้องกระแลนนี่สิตัว อืมปลาต้ม มัน
ส่วนหลายหล่อนเบิดครับ <laughs> หลังๆมานี่บ่ค่อยอยู่ แรกๆมันอยู่อยู่แล้วเขาเอาท่าน มันได้ดินเบิดมือนี่ก็บ่เหลือคือกันเด้นี่
ไม่เข้า
<laughs> ข้างหน้านี่ อู้น้ำกระจายเลย บ่แม่นหลังนี่เด้หลังถัดไปพุ่น นั่นๆๆน้ำมันยังเสนียนเสนียนอยู่ ยังอยู่
มันดูไม่เข้า
แต่ว่าหลังนี่หลุด <laughs>
อยู่ก็น้อย
นี่
สองตัวพอ
โดดดินแห้งแท้ตามตามอยู่ ไปฮอดแล้วอย่าว่าบ่เหลือเด้ นะหลังนี้ละ
มันไปแล้ววะ
บ่ดินเหรอ
ไปแล้ว ไปแล้ว
อยู่อยู่ตึงๆอยู่ จะมาหลุดตั้งแต่ตอนเฮามาฮอดนี่โอ้ย ยังไงล่ะเออเอ้า งามอยู่สำคัญนี่แหละ
โอ้กินเลยขึ้น
แล้วอยู่บ่
บ่ซ้ำกันนี่เพิ่น
โอ้ใหญ่อยู่ <laughs> ใหญ่กว่าหมู่เอา
นี่ขโมยนี่
โอ้กำเต็มมืออยู่ครับ
เป็นเบ็ดบ่
เบ็ดนั่นล่ะอยู่นั่นแม่นบ่ฮึบ่แม่น
เอ้า
มาใส่อยู่ถ้ำนี่แม่
นี่นี่นี่จมนี่สิ
เฮ้ย โอ้ไปพันแล้วนั่น
ไปละมั้งนี่
อยู่บ่
อ๋อ
ไปแล้ว
เอาดอก
คันได้พันแล้วบ่อยู่แต่ว่าตัวงามไม่ได้ดึงปาน
อ๋อนี่คือของ
ก็
ช่างไฟ
จะเบิดแล้วล่ะนะครับเดี๋ยว
งาม
เสียหาหลังอันนี้เรากลับมาเช็คเบิ่งเหยื่อเนาะ มันก็หล่อนนะส่วนหลายหล่อนเลย น่าจะเป็นปลาข้อหน่อยครับ กินเมื่อยซะเลย
อืม
นั่น
โอ้นี่เด้ยังยัง
ตัวบ่ใหญ่แล้วก็ดินคอย
โอ้งามอยู่โอ้ปรากฏเลยนะ
กดเอา
โอ้มีปรากฏมีปรากฏ
โอ้ตัวงามอยู่ปรากฏ กดก็กินเหยื่อปูดีได้ครับ
โอ้โอ้โห กินกินแท้
ดึง
เอา
โอ้มันจะหลุดแล้ววะเนี่ย <laughs> ถึกหนวด หลุดแล้วมันถึกหนวดมัน
เออ
โอ้เกาะหนวดครับ
ก็หนวด หนวดเหนียวอยู่ดอกปรากฏ
อ่ะยกเบิ่งเนี่ย นี่หลังสุดท้ายแล้ว เออได้ปลาสองสี่หกหก ปลาถึก เจ็ดแปดโตพอแล้วมันหัง เห็ดเฮาเห็ดหลุดเนาะ หลุดไปน้ำแน่กันหลายตัวอยู่ครับ ปลากินหลายหลังอยู่เด้เศร้าพุ่นเด้อ <laughs> แต่ว่าบ่อยู่ ไปเรือหาเบิ่งไม้ตกปรากฏขอเบิ่งปรากฏบ่มีป่ามีอยู่แต่ว่าจุดละโตมันบ่พอจะ มาเคาะมันดอก <laughs> ปวดแขน ไปหาเคาะจุดที่มันได้หลายหมดเลยเนาะ แต่ว่าถามว่ามีตัวบ่มีอยู่กดได้มาสี่ตัวห้าตัวอยู่แต่ว่าตัวน้อยนะครับทาง น้ำมันตื้น หมอก็มาวานแหเอาปลาขาวทางนี้ ปื๊ดนี่คุ้นๆนี่สิคือปลาคอเด้อครับ เอ้าเดี๋ยวเขาจะไปยามเบ็ดแล้วล่ะเดี๋ยว กินข้าวก่อนนะครับ เงียบมิดซีรี
ปลาจังนั้นบ่ โอ้มีไกลๆพุ่นนะ อันนี้
กุนเชียง
หมูเชียงเป็นเชียง
กับเนื้อ
อันนี้อิหยัง
เนื้อทอดบ่ นะมาพักกินข้าวก่อนครับ
อ่าอ่อมทอดปลา
ทั้งข้าวง่ายทั้งข้าว เที่ยงใส่กันรถนี่
ทอดปลาวาน มามาครับมาบัดนี้ นี่เขา เที่ยงเขาง่ายวะเขาง่าย ปลาขังจังเลยต้องตาย ไป โอ้ยใหญ่ละ
ขนมกับน้ำ
โอ้ย ยังก็แซ่บดอกมันหิว
จำแก้วซื่อๆก็แซ่บ
อืม อืม อืมเดี๋ยว อืม โอ้ยนะเขางามมัน เรื่องแล้ว จกมัน
ปลามันกินเบ็ดดีอยู่ตัวตัวน้อยเนาะ
อืม
มาที่นี่ มันบ่ค่อยติดเราใส่ดวงใหญ่คิดว่าปลาจะตัวใหญ่มันบ่ได้แล้วหลอนเบิด ถ้าเกิดจะเอาปลาใส่นี่นะต้องเปลี่ยนดวงเบ็ดนะครับใส่เบอร์สิบสามอันนี้เราใส่เบอร์สิบห้า
อืม
ซึ่งผมใส่ตั้งแต่พุ่นใส่เหยื่อเขียดพุ่น ปลามันตัวใหญ่ตอนใส่เหยื่อเขียดก็เลยใส่เบอร์ใหญ่ มาเหยื่อปูนี่ตัวน้อยครับปลา ปลาปีนี้ปลาเขาไปลงห้วยเนาะ มันก็เป็น ปลากำลังงามๆเลยแหละนุ่มๆกำลังใหญ่ พอปนนะครับหลายแห้ง ก็ ติดแน่บ่ติดแน่แหละเอาแต่ตัวได้แล้ว
โอ้มีฮอนทำไมกัน
น้องใหม่อ๋อ กินกับแจ่วสุดยอดแล้วน้องใหม่
อ๋อ ทำไมส่วนนี้มันทำไม
หน่อไม้ถุง
ทำไม
บ่แม่นหน่อไม้ดองหน่อไม้ถุง
จิ้มซุ่ง
หน่อไม้กิมซุ่งเฮียนเฮาก็มี
อืม ไปเอา
ทอด แจ่วไหมเข้มข้นดีเว้ย
ใช่ไหมว่าปู
บ่ได้ใส่
ห้ามไปใส่ป่ะ
ยามเบ็ดครับ กูเลยเนาะบัดนี้รอบนี้เนาะ กินบ่กินกะ กูคือเก่า แต่ว่าทรงคือบ่ค่อยหลอนปานใดเลี้ยวไปนี่ เอ้ยคือตึงอยู่วะ
เงียบเนาะเงียบเนาะ อือฮึยัง
ปู
ป่า ปู โอ้ลงไป
ยามเสร็จแล้วอืมบ่ กู
อือฮึ
แต่มีหลังเดียวนี่แหละครับปลาดิน <laughs> ยามมาเป็นสิบเป็นซ่าแล้ว
โอ้ย โอ้ตัวมันหลุดไปว่ะ ตัวน้อยตัวนี้ติ
อืมงามอยู่มันดิ้นจนเมื่อยแล้วโอ้ เนี่ยใส่นี่มากงามอยู่
นี่ นี่เขาเอิ้นซ้ำหมากกล้วยที่นี่ ตัวซ้ำนี่ กล้วย พ่อสุก ตัวน้อยตัวนี้เอิ้นหมากกล้วยน้อย
อืม แล้วก็
กล้วยอ่อน
แล้วก็ซ้ำ หมากกล้วยในปีกล้วย
หมากกล้วยอ่อน
<laughs> แม่นบ่วะ
แม่น
บ่ได้ใส่
ได้เท่านั้นดิ
ใส่อยู่แต่ว่ามันบ่ได้ใส่หม้องนี้
โอ้
ใส่ละโอ้เบ็ดพุ่นนะครับ
กองกอง
ให้โตมัน
กอง
พันหญ้าหลุดแล้วบ่
กองจมจม
โอ้เห็นตัวอยู่ขาว
ก็ไม่เห็นตัว
ๆงามอยู่ โอ้ยมันเอ่ยรถทั้งหน้านี่
เอาเอาเอา
โอ้ยานแม่นอยู่เฮาใส่อยู่เด่น
เอาเนาะโอ้
เออแถวนี้
ก็ได้กินเลยอยู่ได้ไหม กล้วยอ่อนนี่
มันกินหลายหลังอยู่เด้ครับแต่ว่า ประเด็นคือ มันหลุด แล้วมันหล่อนนะ คือจังไดบุ เบ็ดดวงใหญ่แหละผมว่ามันต้องได้เปลี่ยนเบ็ดครับ นี่ครับมันบ่ กินเลิกอีหลีมันก็บ่อยู่ในนะ
โอ้เดี๋ยว
เบ็ดดวงใหญ่กินตะปูไปว่าที่นี่ก็ หลอนเบิด มันบ่หลอนนี่ว่าได้หลายหลังแล้วดิหลายโตแล้วดิ
เขียวคือคมเลย
ปกติปูมันบ่แม่นน่ะหลอนง่ายเด้ ปลากินนี่มัน ติดง่าย
อืม
ตัวนี้หล่อนแสดงว่าปลามันตัวน้อย ดวงเบ็ดใหญ่ ว่ามันแม่นบ่ ปลาสวบบ่ซื่อบ่
ปลาสดเสื้อ
โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะมันไหลสวบบู๊ยเบิ่งแหน่บ่ได้ย้านเฮาด้วยซ้ำเด้อยู่นี่ อยู่นั่น
ปลาอยู่บ่
เบ็ดเฮาตัวอยู่นั่นน่ะ
แม่นบ่
แต่ว่ามันกินเบ็ดเฮาบ่
บ่แม่นบ่กิน
บ่กินเบ็ด
เนี่ยโอ้มันคือปีกนี่ปูปูข้างปาก ปูเนี่ย
<laughs>
ปลาบ่ใช่
ปลาสวบดีอยู่แต่ว่าโอ้ปลา
อ๋อปลา ปลาปลา
มันบ่ดิ้นซื่อๆครับ มันดิ้นจนเมื่อยล่ะเอาง่ายๆซะ ว่าอยู่โดดตามๆอยู่มันจะบ่ติดจังได๋วะโอ้งามอยู่ โอ้ยคันดุด <laughs>
เอามา
เออตัวนี้ใหญ่อยู่นี่
เอามากล้วย
กินแล้วก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ
อืม
เสียงสวบอยู่แต่ว่าบ่ได้ใส่ คือหัวเปียก โอ้แมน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 ปลาปลา
โอ้
เออตัวงามอยู่ตัวน่ะ
โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ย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  โอ้โห ตัวมุบมุบเลย เดี๋ยวถอนขั้นไว้ มานี่ ห้ามลุก
โอ้โห
โอ้
โอ้ยใหญ่กว่าหมู่ริมๆปากตัวนั้น
อืม
<laughs>
ไอ้ขโมยวะ
หมากกล้วยใหญ่หมากกล้วยใหญ่
ใหญ่พี่หมากล้วยใหญ่ มานี่ อ่า มันอ่างซ้ำหมากกล้วย ถ้าบ่ตัวใหญ่แท้มันก็บ่ถือ
บ่ถึกแล้ว
อืม
ตัวน้อยมันหลายมันก็เลยกินเหยื่อคัก
อืมมันเสียงมันหลุดไป
ดวงใหญ่เบ็ด
เอ้า
อ๋อ
เด้
ปลายขั้นติ่งเอาก็ติ่งคอยแท้
หลุดหลุดนี่เด้
ติ่งยุบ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 อยู่ ว่าแถบนี้ปลากินดีวะ บัดยามกลับก็กินบัดมายามก็กิน
บ่ยันดิ
มันตัวน้อยที่นี่ปลายขั้นแทบบ่จมเลยวะ
นี่ตัวใหญ่บ่ นี่มากล้วยน้อย <laughs> มากล้วยอ่อน
<laughs> โอ้มันกินจังไดวะ
นี่มากล้วยอ่อน
อืม
อืม
สมบัติจังสิเป็นตะลุด
กล้วยอ่อน
ดวงเบ็ดมันเข้าปากกันบ่ได้เด้ปลายเบ็ดเกาะซื่อๆได้อยู่นี่
มันอ้าปากจักหน่อยหลุดหลุด
<laughs>
เอ๊ะ ล้างนี่อยู่
อ้าวคือบ่เห็นคัน โอ้เห็นอยู่
ล้างล้างล้าง
เห็นอยู่คนข้างหน้า <coughs> มันดึงไปเกาะอยู่ด้วยล่ะ เห็นนะ ของ ปูบ่หลัน ว่าติดหลุดแล้ว
หลุดหลุดเบิดเลยนี่ โอ้ยเดินคุณคุณคุณ หลุดเบิด เป็นดูไง เทียบพลังกันเลยผมอยู่ โอ้โอ้โอ้
โอ้แห้งอยู่ป้าดหัวจมแล้ว เอาของด้วยนั่น
พอแล้ว
หัวจมไปของแล้วคือทรงแห้งเดี๋ยววะ โอ้ปุดะหญ้าดินดึกดักดึกดักเลย
โอ้โอ้โอ้
บ่ใหญ่กว่าหมู่อยู่วะนี่
ของแท้ของแท้ป่ะนี่ โอ้โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ดึงมาดึงมา
โอ้ใหญ่กว่าหมู่เอา
โอ้จะเลิกอยู่
เลิกเลิกเลิกบ่ต้องยันเลย จำข้อรีบเออโอ้ได้ใส่นี่สุดยอดแล้วเนี่ย
มากล้วยไง แม่กำลังมาเติม กดมาเลย
บ่ได้สามตัวแล้ว
โอ้ลึก
มันว่ากินเลิกบ่อยู่เนาะ ฝานตัวบ่ใหญ่แต่ว่าได้หลายตัวอยู่ครับ สิบกว่าตัวเนาะ ถึง ปลากดปลาคอ ซุ่มปลาที่เราไปคอเอาก็มีเด้นี่ <laughs> ไปคอปลากดได้สามสี่ตัวนะครับตัวตัวน้อยหน่อยสลายก็เป็นปลาคอละเนาะงามอยู่ดอกมือนี่ รถไป
ไม่ได้คิดในอยากกิน
เป็นเทื่อแรกนะครับที่มาใส่เหยื่อปูจุดนี้เนาะถือว่ากินดีอยู่นะครับ แต่ว่าก็ยังบ่ทันสู่ปีกายที่ปีกายนี่กินแทบจะเลี่ยงหลัง อาจจะเป็นเพราะว่าปลามันตัวน้อยแล้วเบ็ดเฮาดวงใหญ่พร้อมแล้วครับเบ็ดเอา ไปใส่เหยื่อเขียดตั้งแต่น้ำมาใหม่ๆพุ่นเนาะมันเบ็ดดวงใหญ่ครับ จะใส่ก็ต้อง เปลี่ยนดวงเบ็ดอีกรอบนึงพุ่นละนะครับค่อยมาใส่ อู้ปลาบอนดีดีพุ่น ปลาขาวหลายแห้งครับ น้ำบกคักๆอยู่เมื่อวานแห้งปลาขาวอยู่ดอกเนาะ สวัสดีครับ
ยังมีไปซื้อให้ไป ซื้อได้ปะ เดี๋ยวพ่อจะไปซื้อแล้วบ่มันใจของมันวะ มื้อนี้แห้งไหลแห้งวะ
เขาเจ้าเป่งน้ำไผ่หน้าลงมา
เอา
มาครับกินข้าวแลงนำกันนะครับ
จ้ามาเด้อกินข้าวแลงกันจ้ามื้อนี้หนึ่ง
เฮาหนึ่งปลาคอนะ
มา
ปลามันก็โตกำลังพอดีงามพอดีหนึ่งนี่ละนะครับกำลังใหญ่ถือก็ถือว่ากินดีคักอยู่นะครับปลาเบ็ดมื้อนี้เนาะ มันฮอกตาเริ่มเด้เฮาฮอกตาทดสอบทดลองไป ก็ถือว่า โตงามอยู่ดอกครับ แต่แซ่บให้
ตัวซ้ำนี่ละเนื้อมันจังนุ่ม
กำลังหอมหวาน ผักกะหลายครับมื้อนี้
ทำมาถึงน้ำมาเจอมั้ง
เมื่อวานไก่ท่านบอกคือเป็นของผมอ่ะ
อืม
ช่วงนี้ก็อากาศเย็นๆอยู่เนาะยามมื้อเช้าเนาะอากาศเย็นๆลมหนาวเริ่มจะเข้ามาแล้วครับ
เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว
ขนาดหนาวเริ่มจะเข้าฤดูกาลเหมาสระแล้วจักหน่อย ครับปีนี้ก็จะบ่ อันนั้นปานใดดอกเราก็จะบ่เร่งปานใดเนาะ หาสระที่มันดีๆเป็นตาบ่ขาดทุน
ประมาณ เดือนหนึ่งไว้อะ เดือนหนึ่งว่ามอสะ
ประมาณเดือน
ว่าบ่
ธันวาธันวา ต้นๆเดือนธันวา
ไปหาเอาปลาคอนกัน
ปลาขอนก่อนแล้วค่อยนั่นเก็บปลาเค็งไปอัน เก็บปลาเค็งไปใส่เบ็ดก็ได้
ก็ไปรอดูดูเด้อ
ต้องการได้ปลาเค็งเนาะ
บ่รอดูมันแห้งนี่จากนะ
แห้งเบิดแล้วน้ำไห้น้ำนา อ่าสำหรับวันนี้ก็ต้องฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับจึงพอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับผมเติมนอกขอลาไปก่อน สวัสดีครับ